วาดกราฟ โดยใช้นะครับจุดตัดแกน x เราเรียกว่า x intercept แล้วก็จุดตัดแกน y ก็คือ y intercept แค่นี้เอง ทีนี้อะไรคือจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ง่ายครับนักเรียนไม่ต้องทำแบบเมื่อกี้เลย ง่ายมากดูนะ สาม x บวก สี่ y ไม่ต้องเขียน y ในรูปของ x ถ้านักเรียนต้องการหาจุดตัดแกน x นักเรียนเขียนอย่างนี้ครับนักเรียนให้ y เท่ากับศูนย์แล้วก็คิด สาม x สี่คูณศูนย์เท่ากับหนึ่งแสดงว่า สาม x เท่ากับหนึ่งแสดงว่า x เท่ากับหนึ่งส่วนสามจบครับอันแรก x หนึ่งส่วนสาม y ศูนย์ แค่นี้มันมีจุดนี้อยู่บนกราฟแน่นอนนักเรียน โอเคไหมคือเมื่อ x เป็นหนึ่งส่วนสาม y จะเป็นศูนย์ อ่ะฟังให้ดีต่อนะครับต่อมากราฟ สาม x บวก สี่ y เท่ากับหนึ่งครูต้องการหาจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y ให้เดาว่าอะไรเป็นศูนย์ x เท่ากับศูนย์เมื่อ x เท่ากับศูนย์ตัวนี้กลายเป็นศูนย์เลยถูกไหมนักเรียนแทน x เป็นศูนย์อ่ะคุณแทนให้ดูก่อนก็ได้สามคูณศูนย์เท่าสี่บวก y เท่ากับหนึ่งตัวนี้ได้ศูนย์ครับจะได้ว่า สี่ y เท่ากับหนึ่งแสดงว่า y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ต้องเขียน x แล้วตามด้วย y รู้สองจุดเขียนกราฟได้จบแล้วครับคุณเขียนกราฟเลยนะแบบ easy มากๆเลยนะครับในสามโลก หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม อ่ะอันแรก x เป็นหนึ่งส่วนสาม y ศูนย์นะครับหนึ่งส่วนสามก็แบ่งสามส่วนก็ตรงนี้ ถูกไหมตรงนี้แบ่งสามส่วน เดี๋ยวค่อยจดนะครับต่อมาศูนย์ หนึ่งส่วนสี่ x ศูนย์ y หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ก็คือช่วงนี้ แบ่งสี่ส่วนใช่ไหมก็คืออยู่ช่วงนี้แล้วเรียนลากสองจุดนี้เชื่อมกัน จบครับได้แล้วกราฟหนึ่งเส้น ก็ สาม x บวก สี่ y เท่ากับหนึ่งเหมือนกันรู้สองจุดก็เขียนกราฟได้แค่นั้นเอง แค่นักเรียนหา y intercept กับ x intercept ก็จบแล้ว เนี่ยบัวตองถ้าเป็นครูแล้วครูใช้วิธีนี้แล้วครูคิดเลขไม่ ใบตองนะครูคิดไม่ยากเลยจบเลย